Mambo ไอ ที สวัสดีค่ะ อี พี นี้นะคะเราจะมาแนะนำวิธีการ ตรวจสอบนะคะหรือว่าขอสลิปเงินเดือนนะคะ ในเวอร์ชันของสลิปเงินเดือนออนไลน์นะคะซึ่งสลิปเงินเดือนออนไลน์เนี่ยสำคัญยังไงนะคะ เราใช้เป็นเอกสาร หรือว่า สเตทเมนต์ เกี่ยวกับเงินเดือนของเราเนี่ยใช้ในเรื่องของการขอกู้นะคะขอออกรถได้เลยนะคะเขาใช้สลิปเงินเดือนตัวนี้นะคะ สำคัญกว่าใบหนังสือรับรองเงินเดือนนะคะในองค์กรของเราด้วยซ้ำเนาะเพราะว่าตัวสลิปเงินเดือนนี้นะคะเขาจะบอกหมดเลยรายละเอียดเกี่ยวกับการว่าเราใช้เงินในส่วนตรงไหนบ้างนะคะยอดเงินเท่าไหร่แล้วก็หักจ่ายอะไรบ้างนะคะ ทีนี้เราจะมีวิธีการนะคะขอสลิปเงินเดือนยังไงเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยนะคะสิ่งที่ทุกคนจะต้องเตรียมนะคะก็คือเลข เลขบัญชีนะคะของธนาคารกรุงไทยที่เราจะ กรอกลงไปนะคะใส่รายละเอียดลงไปเพื่อที่จะขอสลิปเงินเดือนนะคะเป็นของ ใครบ้างใครสามารถขอได้บ้างเดี๋ยวเข้าไปดูพร้อมกันเลยนะคะตัวอย่างที่ขอสลิปเงินเดือนวันนี้นะคะเป็นของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยภูมิเขตหนึ่งนะคะเป็นของสพปเนาะสพปชยหนึ่งนะคะเข้ามาที่ Google นะคะพิมพ์ว่า ขอสลิปเงินเดือนออนไลน์นะคะสพปชย หนึ่งนะคะ จะเป็น ตัวนี้นะคะ พอเข้ามาแล้วนะคะให้ทุกคน เลื่อนลงมานะคะ ให้เลือกคำว่าระบบพิมพ์สลิปเงินเดือนออนไลน์นะคะ จากนั้นจะเจอหน้าต่างแบบนี้นะคะทุกคนเขาก็จะบอกรายละเอียดเกี่ยวกับการพิมพ์สลิปเงินเดือนออนไลน์นะคะก็คือจะแจ้งว่าคือของเป็นของหน่วยงานใดนะคะที่อยู่นะคะที่อยู่ก็จะแจ้งให้ทราบตรงนี้หมายเลขที่สามารถติดต่อได้นะคะ แล้วก็จะเป็นให้เราเลือกประเภทของบุคลากรนะคะเรามาดูว่าประเภทของบุคลากรเขาให้เราเลือกอะไรบ้างจะมีข้าราชการและลูกจ้างประจำนะคะแล้วก็ข้างล่างก็คือลูกจ้างชั่วคราวหรือว่า อา อาจจะเป็นลูกจ้างที่ทางสำนักงานเขตนะคะเป็นคนจ้างเนาะ ทีนี้ หลังจากที่เราเลือกหัวข้อเสร็จแล้วนะคะ ข้างล่างเขาจะให้เราเลือก เลือกรายงานบัญชีประจำเดือนนะคะ อาจจะมีกรอกหมายเลข หมายเลขประจำตัวประชาชนหรือว่าบัญชีธนาคารนะคะ ถ้าใครจำบัญชีธนาคารไม่ได้เนี่ย ก็สามารถใส่หมายเลขประจำบัตรประจำตัวประชาชนได้นะคะ แต่ว่าถ้าอยากจะให้ชัวร์จริงๆว่า อ่าคือเงินเดือนตัวนี้นะคะ เราก็สามารถใช้ตัวนี้ลงไปได้ใช้ เลขบัญชีนะคะ แต่ว่าในส่วนของเลขบัญชีเนี่ยจะต้องใส่ขีดใส่ที่ที่เขามีเว้นวรรคนะคะ ให้ถูกต้อง ตามเลขบัญชีของเราเลยนะคะ ถึงจะสามารถค้นหาได้เนาะ ทีนี้ก็มาเลือกวันเดือนปีที่เราต้องการจะ ขอนะคะ อ่ะเลือกเป็นตัวนี้ก็ได้ จากนั้นทำการคลิกตกลงค่ะอ่าถ้าสมมติว่ามีข้อมูลในระบบนะคะเขาก็จะทำการประมวลผลแบบนี้นะคะแล้วก็จะมีรายรายการโอนเงินเข้าบัญชีที่หมายเลขตื้อๆเขาก็จะแจ้งในเดือนอะไรในปีพศใดเขาก็จะแจ้งตามนี้นะคะจากนั้นให้เรากดคลิกไปที่ตัวเครื่องพิมพ์นะคะหรือว่าตัวเครื่องปริ้นจากนั้นเขาจะรันเข้ามานะคะจะบันทึกเป็นระบบของ พี ดี เอฟ นะคะเขาก็จะแจ้ง ลำดับที่ของเรานะคะรายละเอียดต่างๆของเราชื่อเราเอ่ยสังกัดอำเภอเงินเดือนนะคะเงินเดือนที่เราได้ล่าสุดแล้วก็จะเป็นยอดคงเหลือที่โอนเข้าบัญชีนะคะหลังจากที่ตัดจ่ายทุกอย่างแล้วนะคะ หักแล้วเป็นยอดสุทธิจะได้ที่ตรงนี้เวลาที่เรากรอกลงไปเนี่ยเราก็จะกรอกตรง อยอดตรงนี้นะคะ นี่เงินเดือนของเรานะคะแล้วก็ยอดคงเหลือเท่าไหร่แล้วก็เลือกตรงนี้นะคะถ้าใครกำลังมองหาวิธีการนะคะขอสลิปเงินเดือนออนไลน์นะคะของระบบข้าราชการเอ่ยหรือว่าลูกจ้างทั่วไปนะคะก็สามารถดูคลิปนี้เป็นอีกหนึ่งช่องทางนะคะในการขอสลิปเงินเดือนได้นะคะถ้าใครทำได้หรือไม่ได้ยังไงก็คอมเมนต์มาที่ใต้คลิปนะคะเผื่อเพื่อนๆอาจจะอยู่ที่จังหวัดอื่นเนี่ยค่ะแล้วก็ไม่สามารถเข้าไปดู ระบบ พิมพ์สลิปเงินเดือนได้ก็คอมเมนต์มาที่ใต้คลิปนะคะถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ